โยว่าไงวัยรุ่นสายซิ่งทั้งหลาย ของมันต้องมี All New D-Max แปลงหน้าชุดแต่งเต็มลำ ชมนาทีเด็ดอีกแล้วมื้อนี้นาห้องเครื่องโล่งๆ โอ้โห หล่อๆนะเบิ้ลตัดสับระเบิดแน่นอน ไม่ต้องห่วงจ้ะนะ เดิมที่เป็นตัวเครื่อง สองพันห้า แปลงหน้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ กันชนหน้าแปลงเป็นยกสูงนะตัวนี้เป็นตัว Z อยู่แล้วครับพี่น้องนะหล่อๆมาพร้อมกับแม็ก แปดจุดห้า นิ้ว ออฟลึกๆไม่ล้น โอ้โห ไม่ล้น ตำรวจไม่ได้กินเงินแน่นอน แต่เรื่องท่อมึงโดนแน่ <laughs> แต่เรื่องแม็กไม่ล้นจ้ะนะพร้อมกับยางไม้ซีเซนครับพี่น้อง ข้างนุ่งข้างในนะพวงมาลัยแต่งพร้อมกับจอ Android เบิกไม้ โอ้โห สุดจัดอีกแล้ว แต่งเต็ม วัดบูธหกสิบ ปอนด์ออกรถศูนย์บาท งวดผ่อนเริ่มต้น หกพัน วัยรุ่น โอ้โห ควันบ่ดำมันไม่รถไอเสียไม่แล้วพี่น้องนะ ควันดำเบิ้ลตัดทุกคันอยู่แล้ว ฟรีดาวฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว เหนืออีสานกลางใต้ไม่ต้องมาจากพี่น้อง บริการถึงที่นะบริการถึงบ้าน บริการฮอดมองนะยิ่งกว่ารถขายโองนะ <laughs> หุยว่ารถขายโองนะไอเซมบริการกันเลยบริการฮอดหน้าบ้านเลยนะ มาเบิ่งข้างในดู ป๊อดข้างในคือไม้กระดอกกระเดีย ไม้โพดโพ ไม้ลีเหลาะนะ <laughs> นะสุดจัดในล้นนะฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว พร้อมกับของแต่งแน่นๆ D-Max เครื่อง สองพันห้า แปลงหน้า หนึ่งจุดเก้า หล่อๆออกรถศูนย์บาท อของแต่งเต็มลำ ปีแรกงวดผ่อน หกพัน หลังจากนั้นผ่อน เก้าพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป สองหมื่น พี่น้อง เอฟ ซี สั่งจองกันเลย กดลิงก์ไลน์ข้างเทิงฟรีดาวฟรีจอง Facebook กดลิงก์ไลน์ข้างเทิง TikTok กดลิงก์ไลน์เข้ามา พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก๋ว พิมพ์คำว่างามครับไอเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่นงามบอเอาบอ แก๋ว